ถ้าอยากเห็นวงสุดท้ายมันบีบมาตรงเกาะน้อยนี่วะ
มิกเดียวมิกคิงลงแม็กแม็กสีเขียวนะเออ
<chuckles>
เออเขาลงมาสีฟ้า
จะไปทำที่ไหนวะ
มาเออมีกี่ลงมาเขียวเลย
จอมา
เฮ้ย
เนี่ยจะฟาร์มอยู่เหรอไอเวนวงมาแล้วเนี่ย
ขนมปังเลย
หารถหารถ
เออมามากันอามากัน
มารถเลย
เข้าเข้าที่ดังหนังสือเข้าป้อม
มาหาสักคนดิ
ไปไปไป
เดี๋ยวไปหาไปหารถ
ไปเลย ไม่มาจอดให้บอลขึ้นอ่ะเอ้าเฮ้ยหลังบอลหลังหลังบอสบอสบอสมีขึ้นหลัง
ไปหารถไง
บอสหลังบอส
อะไรหลังบอส
บอสทางหลังนั่นน่ะ
อะไรวะ
บอสอยู่หลังที่นั่นน่ะ
ใช่เหรอ
ไหนวะ
ก็หลังนั่นน่ะหลังที่นั่นน่ะบอส
รถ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  อยู่บน
มิกมันหลอนกาวบอลไม่ต้องไปฟังมัน
อ่ะบอลวิ่งต่อ
มีคนเคยมีบอสวิ่ง
นี่แน่เจอรถแล้วมิกเอาเอาไปให้ไอไปไปหารับรับเขา
ใช่
มันจอดมันจอด
ตายเหรอ
นอกไปแล้ว
ไม่เกียรีบลงทำแปะอะไรเนี่ยยังไม่ได้ทันจอดเลย
เปล่า
โอ้ยมิกเอ้ยมึงนี่มัน
มียาน้ำ
เฮ้ยบอสบอสบอส
วัดก็เหี้ยละ
บอดบอดบอด
โอ้ยพวกมึงยิงคมอย่างเลยวะ
Okay.
เออโคตรคมเลย
ไป
ยาครับเอง
ปัดนั้น
โอ้ยิงเสนอตัวครับเลยมิกสุดยอดอะฮะชอบในความ
กูเสียวจริงๆ
ในความมั่นใจ
ต้อง
น่ะน่ะนะถ้าไปเต็มคอมเขาดีกว่า
วออาจจะหน่วยดันรถขึ้นได้ไง โอ้
อ๋อ
มองโลกในแง่ร้าย
โอ้ในแง่ร้าย
แง่ร้าย
เออ
แต่ว่าเพื่อนมองโลกในแง่ร้ายคิงอ่ะมองโลกในแง่ดีเกินไป
เออ <chuckles> ทีมันโลกสวยเกินไป
เออโลกสวยเออ
ไอ้พวกสลิมโลกสวย
โลกสลิม
โคตรหัวโหย นี่ยัดเข้าไปในหู
ชีวิตกดหัวโคยทำไมเนี่ย
แตกแตก
คิงแม่งพูดคำหยาบต้องเจอ
อะหรือ
คิดว่ามาได้อะบอส
เออ
ได
มีโลกสว้ยอะ
รับบ่ได้เว้ย
ไปบอลไปดิ
บอสโลกสวย มันจะโดดลงไปเลยอะ
เออ
เสี่ยงเอาอะ เอ้ยบอกไอไปละ รอดีกว่ารอดีกว่า
กลัวยังวะที่มาเกยหันดอมทอเลโต้เหรอ
ไปเลย
มันเคยหันแต่ไบอัน
ไม่ตาย
ชี้กระจอกไป
โรเลโต
จะหาดูทำเลก่อน
โอเคปลอดภัยละ
ตรงไหนเล่นได้ตรงไหนเล่นไม่ได้
โอ้ยเชี่ยเล่นไม่ได้แล้วครับเล่นไม่ได้แล้วเล่นไม่ได้แล้ว
นี่หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า อุ้ยโดนฮาวะ
อุ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยยิงกู
ขี่เฉียงซ้ายเลยซ้าย
เอ้ยได้ละ หลบได้ละ
เบาเบา
อืมได้อยู่
เบา
โอ้ยความเลยว่ะ
เบาเบาเบา
โอ้โห airdrop อ่ะ
เออ
เฮ้ยหลุมนี่เล่นได้
เชื่อ
ต้องกับ airdrop เลยทุกคน smoke smoke ก่อน
เฮ้ยวิ่งมาแล้วโอ้
โอ้ยิงแล้ว
มากัน
ยิงยิงยิง
กลาง แล้วก็เอาไอ้ ดอก
airdrop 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 ทุกคน airdrop airdrop ตรง airdrop
ขี่แล้วขี่มาทางซ้ายแล้ว
โอ้มันเปล่าเปล่าเอาไอ้ดอก
ไปซะแล้วไอ้ที่เอ้
เฮ้ยข้างบนนู่น
ย
เฮ้ยเอา
ข้างบนนู่น
โอ๊ยโอ๊ยหลังนี่โอ๊ย
รถแล้ว
ระวังระวังระวัง เดี๋ยวผมจะ บนเนินเนินก็ยิง
ที่ตรงบ้านมีมาบ้านมา
เออตรงเนินก็ยิงกดเข้ามา เดี๋ยววงมันบีบมันต้องวิ่งมาหาเราแน่นอน
เฮ้ยหันที่ไอ้บ้านนั่นละวะ
มามามาแล้ว
วิ่งเข้าบ้าน
เฮ้ยมันวิ่ง
อะไรโคตรไววะ
ไปแล้วโอ้โห เร็วจังเลย
ไม่โดนหรอก
เฮ้ยคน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 
เฮ้ยโดนโดนโดน เจ็บเจ็บเจ็บอยู่
คือไม่ยอมมาจะเอา airdrop ให้ได้เลยเนี่ย ยอดไปเลยวะ
เฮ้ยมีมีอีกแล้ว
เฮ้ยมา
มีแค่จังวะ
มันไม่ได้ airdrop เหรอวะ
เร็วเหนือนรก โหมึงจะบีบไปตรงนั้นทำไม
วงบีบไปหามัน
เสียหายได้เดินละเสียหายได้เดินละ
เหี้ย
โอ้
เฮ้ยซ้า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 ย
เยอะเลยต้องพูดอ่ะ
เห็นซ้ายไหมทุกคน โดนโดนโดน
ไง ตายโคตรเยอะเลย
เจ็บเจ็บเจ็บ
ซ้ายซ้ายซ้ายมา
เออซ้ายมันมาซ้ายมันมา น่าเห็นรถจอดไหมตรงซ้ายอ่ะ
เออมีมีมีอยู่ในรถอยู่ในรถ
ยิงมายิงมา
มันยิงมาเหมือนกันนะอย่ายิงเถอะ
เฮ้ย
โอ้ยบอล
เหี้ยเป็ด
ตรงที่ไหน
บอลบอลบอล
ได้อยู่ได้อยู่
ตรงตรงบ้านตรงบ้านมันหมอบอยู่
มุมเราดี
ตรงประตูบ้านอะแม่งสโมกไปละ
เยอะเลย เฮ้ยเขาเขาเขาซ้ายเห็นแล้วรถรถรถ
ขับรถมา เฮ้ยสเปซใส่แล้วทุกคน รถจะระเบิด
บอลบอลบอล
ได้เอาได้เอาได้เอา ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำเลยห้องน้ำระเบิด
โอ้ยเข้าไปกับได้
ไอสัตว์เอ้ย
เฮ้ยมีบักกี้มาชาร์จเฮาทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยกูจะตายหาแล้ว
วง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 
ชิบหายวงมา
เข้าวงก่อนเข้า
ไม่หนีมั้ง
เออเรียบร้อยไอสัตว์
อ้าวไม่ตามไม่ใช่เหรอ
วงอย่างแรง
น็อกหนึ่ง ชิบหายวงโคตรแรง
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนทุกคน
เออยิงเลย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 
หนีก่อนหนีก่อนเออ โอ้ยเอ้ย
ตายสองตายสองตายสอง
สวยงามสวยงาม
โอ้ยเหี้ยบนนี่ก็มี
ฮาตายว่ะทุกคนฮาตายว่ะ
โอ้ยเอ้ย
โอ้จบแล้วจบแล้วโอ้โหที่สอง โอ้ เย็ดเคยังมันอ่ะ
เชี่ยไม่กระจายกันเลยเหรอ
แม่งเอ้ย
เป็นลมบอล
สุดยอดละสุดยอดสุดยอดสุดยอด